สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอลครับพามาเบิ่งกับง้อพามาเรียกกับง้อพามาเสือง้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับพิกัดบ้านหินตั้งตำบลนาเชือกอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับต่อจากนี้ไปพี่น้องเห็นเราอยากได้เด้อครับเด้อเบอร์ขึ้นมาให้ครับหรืออยากเบิ่งตัวจริงมาจับมาบายมาหลุมมาข้ามครับที่อยู่ผมแจ้งไว้นี่แหละครับพี่น้องครับมื้อนี้มีหลายตัวเลยขู่เลยโค้มครับมื้อนี้เพชรมังกรฟาร์มครับ อ่ะพี่น้องครับเพชรมังกรฟาร์มมื้อนี้ครับ เป็นราคาง้อแบบชาวบ้านเด้อพี่น้องเด้อมากตัวใด ทักมาต่อเอานะครับเนาะครับบัดนี้ก็สิภาพบาลัยเบิงราคาทีละตนทีละตนนะครับเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับมื้อนี้จักแม่จักตัวแล้วครับมื้อนี้
มีแม่สาวสองแม่แม่แยกลูกแม่หนึ่งแล้วก็ แม่ลูกสองคม แล้วก็ ตัวผู้พ่อพันธุ์แถมไทยตัวหนึ่งครับผม
โอ้มื้อนี้มีหลายแบบ ครบเลยเนาะทั้งพ่อพันธุ์เนาะ
ครับผม
เบิ่งกันเบอร์นี้เบอร์แรกเนาะ
ครับผม
พี่น้องครับเบอร์แรกครับหัวสีแดงหัวโลนธรรมชาติป่ะครับเนี่ย
กี้ครับที่
โอ้เฮาเฮ็ดไว้แต่งไว้เนาะ
เพิ่นแต่งมา ครับ
ราคาแม่นี่เปิดหลายปานใดครับ
ตัวนี้มันจะมีตำหนิ ดุกคางนะครับ ดุกคางมันรีบ ดุกคางรีบ
บ่ได้สุด
แต่บ่สุดดอก
บ่สุดแต่มันรีบเนาะ
ครับมันรีบ แล้วก็ ปลายหางเพิ่นอยากออกขาวๆคือ เล่เนี่ยจังหน่อย
โอ
มันอ้ อกขาวแดงๆนะ
บ่ได้นั่นเนาะบ่ได้ดอกมันออกแซมๆน้อยๆคอดำแข็งดีนะเนาะ
ครับ ครับครับ ครับ นอกนั้นบ่มีตำหนิหยัง
ความสูงเด้อครับหลายมันเลยครับแม่นี่
ความสูงน่าจะมีเกือบ130แล้วครับ
เกือบ130 ราคาครับบัตร
เนาะ ราคาเปิดไว้อยู่19,000ครับผม
19,000
ครับ
พี่น้องเด้อครับเด้อเป็นตาซื้อเป็นตาเอาบ่ 19,000นี่ราคาต่อได้บ่เนาะครับ
ราคาต่อได้ครับผม
19,000ต่อได้การส่งเด้อครับบัตรเนี่ย
ครับ การส่ง100 โล
ส่งฟรี100 โล
ส่งฟรี100 โลรับประกัน1
ล่ะ
เดือนทุกอย่าง
รับประกันตำหนิ1 เดือนเนาะโอ้ครับพี่น้องมองใดเพิ่นรับประกันให้
ครับผม
พอ1 เดือนนี่ถือว่าคักถือว่าดีเติบอยู่เลยเนาะ
ครับ
สีแดงงามครับหัวโลนแต่งไว้เนาะหัวโลนเนาะ
ครับผม
19,000พี่น้องมักเด้อครับเด้อเบอร์1 19,000อนาคตดี เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกก็ยังได้อยู่เนาะ สีเพิ่นงามครับนี่ 19,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ นี่ราคาเกษตรกรพี่น้องบ้านเฮาเงินบ่หลายทุนบ่สูงนะครับเนาะ แม่นี่เลยครับนี่นาเหมาะสมเลยครับนี่ 19,000 บาทครับ นี่ หางลามดีเด้ครับพี่น้องตัวนี้หางลามดี ครับบัดนี้เบอร์ที่2กับเป็นงัวสาวกันบ่ครับ
งัวสาวเพื่อนครับผม
โคมนี่ตัวนี้สูงนี่เท่าไหร่เนาะ
สูงน่าจะมี130อะครับ
ออกสีนวลๆเนาะ
ครับผม
ออกสีนวลๆนะครับสูงน่าจะประมาณนี้แหละครับ 125 ถึง
สีนวลติดโบส
3นี่ละติดบงติดโบติดคอติดเครื่อง
ครับผม
เอาครับแม่นี่ราคาเปิดเวลาไหมครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ 19,000 คือกันครับผม
19,000 สองตัวนี่ครับราคาซ้ำกัน
ครับ ครับ
อายุซ้ำกันบ่ครับสองตัวนี่
อายุหนาตัวนี้หนาที่อ่อนก็เยอะครับ
อายุเล่าๆเท่าไหร่ครับนี่สองตัวนี้
อ่อนก็ตัวแดง น่าจะอยู่ปีน้อยๆนี่แหละครับ
มีปีน้อยๆเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับซื้อไปเอาไปทั้งคู่เลยเด้อครับเด้อสองตัวนี่งามทั้งสองตัวเด้อตัวนี้ก็เนื้อหนังดีเนาะ
ครับ
ว่าสีบ่แดงคือตัวแรกเบอร์ 2นี่นะครับ
ครับ ครับ
ออกสีนวลๆหนาดีครับหนาดีหนานุ่นตุนดีครับเบอร์2ติดกระทบมาหน่อยหนึงเนาะ
ครับผม
แข้งขาคอเล็บบือลึงนมครับเอาดีครับนี่ดี เบอร์1เบอร์2ครับราคาซ้ำกันพี่น้องมักตัวใดหรือเอาไปทั้งสองเลย
ครับ แห่งลดลงได้หลายครับ
แห้งต่อได้หลายก็เก่าได้พี่น้องเด้อนี่เอาไปทั้งสองตัวเลยนี่ นี่ครับผู้ทุนบ่หลายครับนี่ น่าสนใจนะ เนาะพี่น้องเนาะ ครับบัดนี้เบอร์3แม่บักใหญ่เด้อบัดนี้
ครับเป็นแม่แยกลูก
เบิ่ง นมเพิ่นขัดๆอยู่ตัวนี้พี่น้อง นมแม่
แยกขายลูกคนหมู่บ้านนี่ครับ
ย่านเต็งเลียง เอาลูกไปเมื่อวานนี่ติ
เอาลูกไปให้เพื่อนหมู่บ้านนะ
ลูกตัวแม่ตัวผู้เอาไป
ลูกโตผู้ครับ
โอ้พี่น้องลูกตัวผู้พะนะ
ครับ
สูงซ้ำไหนครับแม่เนี่ย
แม่นี่มี145อยู่หรอครับ
145เห็นเนาะโค่นหางสวยเครื่องดำปื้อๆครับนมดีบ่มีติ่งเนาะ
ครับผม ครับผม
ข้อขาแข็งเอาเล็บดีเด้อครับเด้อเล็บดีเด้อครับบ่มีสีบ่มีเพิ่งน้ำใต้น้ำล่างเบือเรื่องย้อนโอนต้นครับ ขอบตาดำขอบหูดำเด้อครับแม่นี่พุ่นเนาะ
ครับเพิ่นทับไปแล้วเด้อทับได้ประมาณ2
โอ้เอา
เดือนนี่แหละครับถ้าว่างโค้มโต
ทับคมตัวมา
แมนครับโค้มโต
แต่เฮาบ่ได้ตรวจ
ยั่งครับ
เอา
ผมจิตรวจ
ติดบ่ติดบ่ฮู้
คือ ครับผม
ราคาครับ
ราคาเปิดไว้29,000ครับผม
29,000
ครับ
เอ้าทำงัวสาวหันตัวนี้
ครับผมว่ามื้อนั้น 19,000 อันนี้ 29,000
ติ มื้อนั้น 19,000ติ โอ้ยครับพี่น้องเป็นตาซื่อเป็นตาเอาคักเด้อครับเพชรมังกรฟาร์มนี่
เผลอๆเอาไปตรวจท้องเอากับท้องกับฟุกเลยล่ะครับเนี่ยว่า29,000
จักแม่นหามาถืออกถือใจครับเนาะ แม่บักใหญ่29,000พะนะ
ครับผมลูกสามในท้องเด้อครับคันติดอ่ะ
ขั้นติดลูกตัวที่
ครับผม
3พูดน่ะ กับพ่อในเฒ่าพ่อในแก่ไปหรอกเนาะ
ครับ
โอ้ราคาดีราคางามดีพี่น้องเนี่ย
สูงไงแดง
ออกมาแดงเนาะ
ครับช่วงเป็นราคาก็ไปต่อยเขาไว้แล้วจ้อยจังซี่ก็สิบ่เกือบ4พุ่นเด้
ไล่ หาจอยจังซี่แล้วไปเลี้ยงเอาไหม
แม่น
คันซื้องูอ้วนแล้วเขาไปเลี้ยงมันจอยมันราคาตกตัว
ราคาตก
ซื้อจอยไปขุนขึ้นตึงขึ้นมานี่เป็นเงินเลยเนาะ
ครับ
อันนี้เบอร์3เนาะ
ครับผม
29,000ครับ เบอร์4ครับบัด แม่เพิ่นเป็นเขา งอบๆลงเนาะ
ครับเขางอบ
เขาสักลงดิน เป็นงัวแม่ลูกลูกผู้บ่ครับ
ลูกผูครับผม
ครับแม่ลูกลูกผู้ด้วยครับนี่แม่นี่สีขาวทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกน่าจะอยู่ประมาณ2 เดือนกว่า3 เดือนนี่แหละครับ
ลูก อยู่บางนี่เนาะ
ครับผม
แม่เดียสูงหลายปานใด
แม่มี130อยู่ครับ
เห็น130 เขานี่ด้วยครับเขาเป๊ะๆเขางอบๆแต่ว่าเขาเพิ่นอ่อนๆนี่เนาะ
ครับ ครับเขาอ่อน
เขามันกลวยได้ไหมพี่น้อง
ครับมันกลัวได้บ่ไปหยังบ่แท่งข้อดอก
แต่ก็บ่เป็นหยังเด้
ครับ
นี่แหละครับมันบ่ได้ไปอันตรายต่อผู้ใดครับบ่ได้แข็งบ่ได้หยังนี่ครับนี่ ลูกนี่ก็นี่น้อยอยู่ลูกตัวใดเพิ่นครับนี่ตัวที่ใด
ลูกตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่
ครับเพิ่นว่าลูกตัวที่2
2 วันนี้ ราคาเด้ครับเปิดเวลาเป็นได
ราคาเปิดไว้อยู่ 27,500 ครับ
พี่น้อง
7,500
27,500 ได้2โต
ครับผม
แม่เพิ่นก็สิบ่อยากขึ้นหรอบ่นี่ฮะ
อยากมี แน่อยู่แล้ว
พุ่นน่ะ
จังหน่อยนี่ก็สิ
โอ้
ที่ท่านได้ลงวานเขาไว้ผมว่ามันสิขึ้นนะแม่น
สิขึ้นดิ โอ้เขาท่าเด้เนาะ
ครับ
ซื้อสองแม่เพิ่นติดท้องม่าน ลูกก็ได้หลายเติบบ่เด้ ลูกผู้เนาะ
<laughs> ส่วนแม่สิท้องนี่ลูกก็ ห่วย
เอา
ว่าแม่นสิหมื่นกว่าแล้วเด้อ
ตัวนี้โพ่นดูโพ่นดีพุ่งดีนะครับเด้อท้องสร้างอ่างดีเล็บแข้งขาดี น้ำใต้น้ำล่างเขาทาเด้เนาะ ข้อหนาหนาย้อนอ่อนต้นนี่ครับ ลูกอะบ่ขี้ไล่เด้เป็นลูกผู้ลูกต่อไปนี่มาจังได๋สิก็เป็นตัวแม่แท้ละเนาะ นี่แม่ ตัวนี้เพิ่นเป็นตัวผู้เลยแม่นี่แม่ ตัวต่อไปก็สิเป็นตัวแม่ทันตัว ราคาเท่าไหร่ก็ครับ
27,500 ครับผม
27,500แม่พี่น้องนี่แม่สองตัวแม่ เอาครับ
อยากได้ตะแม่กะแยกให้ครับ
เอาตัวนี้แยกเนาะ
ครับขันอยากได้ตะแม่กะจังโทรมาขันอยากได้เบิดกะ
หลังไม้ครับ
นี่ได้ครับผมขางไม่ได้
หลังไม้หลังไม้เนาะ นี่คือเบอร์ที่4เนาะ
ครับผม
ขอทาอยู่ได้ครับหนังหนาดีอยู่ได้แม่เพิ่นเนาะ
ครับ
เป็นตาให้ลูกกนต้นอยู่ได้ขันทับเลือดลอยเห็นบ่
ครับ
เป็นตาให้ลูกหนาหนาอยู่ได้เนาะ
แม่น
นี่ครับหาจังซี่แหละครับไปทับลูกมันก็สิมีกำไรเนาะ ครับวันนี้จะพาไปเบิ่งเบอร์ที่5เนาะ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์ที่5เด้อพี่น้องเด้อบาดนี่แม่ลูกลูกหาลูกผู้ บัดนี้โคมนี่นี่เพิ่นอยากสิออกมาแดงกว่านี้เนาะ
ครับผม
เครื่องกับอมคือกันกับแม่นั่นล่ะ
แม่น
ตัวนี้ลูกเพิ่นได้จักเดือนครับนี่
ลูกนี่อยู่เล่าๆซ้ำกันนี่แหละครับ2 เดือนกว่า3 เดือนนี่แหละเพิ่นนี่
สองเดือนกับ3 เดือนนี่เนาะ
ครับครับ
แม่ก็สิเริ่มละเนาะ
เริ่มแล้ว
ตัวนี้แม่เพิ่นขอบตาดำหน้าขาดำนี่ครับตัวนี้ มือเรื่องเห็นซ้ำกัน
ครับ
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
แม่นี่น่าจะอยู่ประมาณ130บวกลบไป
วาง130บวกลบแหละพี่น้องแม่เพิ่น
ครับ ครับ
อ่ะเบิ่งลูกไส้เพิ่นคักเด้อครับเด้อนี่เอาตัวต่อไปพี่น้องบานเนี่ยลูกนี่ตัวนี้เป็นตัวผู้แล้วเด้ ตัวต่อไปก็น่าจะให้ตัวแม่แล้วเนาะ
ครับผม
เหลียวเห็นอยู่นี่ลูกตัวที่เท่าไหร่เป็นครับนี่
ลูกสองคือกันเพิ่นว่าครับ
โอ้ ตัวที่สองคือกันเนาะ
ครับลูกสอง
ครับ แม่ลูกลูกผู้ลูกก็ประมาณ 2-3 เดือน
ครับ
ลูกกับตัวที่สองของเพิ่นเนาะ
ครับ
แม่กับบ้อนทับคือกัน
แม่พ่อได้ทับ
แม่นี่ครับโคมนี่เปิดไปไลฟ์มันเลยครับนี่
เปิดไว้อยู่ 29,000ครับ
29,000พี่น้องนี่สองโต นี่ครับ คุ้มค่าอยู่เด้เนาะ
ครับ
สำหรับผู้ไทยบ้านมันเฮาครับช่วงนี้ก็ฝนลงหญ้าก็สิเริ่มโป่งแน่แล้วนะพี่น้องเนาะ
แม่น
ก็สิพ่อได้เลี้ยมอยู่แล้ววะบัดเนี่ย
หาจังซี่ล่ะไปมันไปอ้วนพุ่นมันยังดี
หาไปอ้วนไปตึงอยู่น้ำเฮาพุ่นละ
ครับ
บางคนก็ ขายช่วงนี้เพราะว่าสิไถหุด บ่มีหม่องลาม บางคนก็มีหม่องลามหลายน้ำมัวน้ำสวนหัวให้ไปหน้ามี หญ้าเกิดกับพ่อได้งัวไปเล่ม ขั้นบ่ซื้องัวไว้ก็ขึ้นฮอดเนาะ หญ้าโป่งขึ้นมาก็ตัดถิ่มไปซื้อพี่น้อง เลี้ยงงัวไว้แต่กินหญ้าบ่ได้เสียประโยชน์ครับเล็มหญ้าพร้อมขี้ออกมาเป็นฝุ่นพร้อมครับ โอ้ เขาทาอยู่ดอกพี่น้อง 29,000ครับนี่สองโคมนี่ซ้ำกันแม่นบ่ครับ
โคมขาว 27,500
โอ้โคมขาวถือกว่า ย้อนมันเป็นสีขาว <laughs> ได้ถือกว่าเนาะ
ครับผม
ลูกผูคือกันครับ
ลูกผู้เพื่อน
เอาไปทั้งสองโคมนี่ต่อได้หลาย
ต่อได้หลายครับผม
นี่พี่น้อง เอาไปทั้งสองโคมนะครับเด้อ
ครับ
ไปทับเอาทั้งสองตัวนี่ลูกตัวต่อไปตัวแม่ทั้งสองตัวโอ้ คักขนาดนี้ครับบาทเนี่ย ครับราคาบ้านๆนี่ลีครับเพชรมังกรฟาร์มครับหามาฝากพี่ต่อน้องนะครับเนาะ บานนี้สิพาไปเบิ่งงัวพ่อพันธุ์
ครับผม
ดีบ่ดีถือใจบ่ถือใจไปเบิ่งพร้อมกันครับ โอ้สีมาเลยตัวนี้เนาะ
สี
ครับ ถือตากรรมการนี่คือสีเด้อครับเด้อตัวนี้ สีมาครับ ขอบตาขอบหู เครื่องเข้าสีดำ งัวผูพอพันคุ้มฝอกคุ้มผงครับ กะสีพร้อมแน่จ้อยแน่จักหน่อย บ้อนได้เต็มเด้อครับเด้อ
ครับ
เนื่องจากว่ากับปล่อยกินหญ้ากินยูน้ำบ้านน้ำซองบ่ได้ขุนบ่ได้เขินนี่มัน ครับบัดนี้พี่น้องเสียไปคุ้มฝอกคุ้มฝูงครับแม่ตัวนี้นะครับเด้อ สีมาสีมาครับสีได้เลยครับโอ้ เป็นลูกพ่อไหนเนาะครับตัวนี้เนาะ
ตัวนี้เพิ่นว่า เป็นลูก31อะครับตอนบ่มีใบมีหยังเพิ่นบอกมา แม่กับแม่บ้านๆแม่สูง140กว่านี่ล่ะ
สูงหลายไปหน่อยเนาะ
สูงบ่แม่นสิมี145ขึ้นอยู่ติ
ความสูงเนาะ
ครับถ่ายมัน
ความสูงน่าจะ145อยู่ดอกพี่น้อง
145ได้อยู่ดอกครับ
หน้านุ่นตูนพอดี ปากใหญ่เติบอยู่ คอแข้งขาเล็บ เล็บนี่ถือว่าดีเด้สักจึกเด้ครับเล็บนี่ ส่งสักดีอยู่เด้ เล็บมันเถาะนี่
ครับ
นี่ครับส่งสักดีอยู่บัดนี้เครื่องเพิ่นองศากับเขาทาดำเนาะปลายอวัยวะเพศดำครับนี่ ไข่หำปลายก็ดำเนาะนี่ไข่หำเด้อครับเด้อไข่หำเริ่มใหญ่อยู่เด้อครับตัวนี้ หำเริ่มใหญ่แล้วอายุเพิ่นหลายปานใดครับนี่
อายุเพิ่นอยู่ปี3 เดือนครับ
ปี3 เดือน
ครับ
ยังพันพอทับ
ย่าง
ต้องให้มัน2 ปี 3-4 เดือนขึ้น
ครับ
งัวทับเพิ่นมาคอยว่ามันยืนดนเอาพี่น้องไปขุนในบ่ดนเนาะ
เกี่ยวเขาแล้วนี่ละได้ทับ
ขั้นตึงๆมันนี่โอ้งามเด้ครับตัวนี้งามเด้ขั้นตึงขึ้นมานี่สีมาเด้ครับนี่สีมาครับสีบิดมีหายากเติบครับ งัวผูงัวพ่อพันธุ์นี่ครับส่วนมากนี่สีงามๆแบบนี้ สีหายากเด้ครับสีนี่ ส่งสีหายากจักหน่อย บานนี้ ปันให้พี่น้องไปเอาหลายปานใดครับนี่
เปิดไว้อยู่ที่31,000ครับผม
31,000 โอ้ตัวนี้
ครับ
คุ้มค่าเนาะปลายให้หำกับดำปื้ดๆเนาะ
ครับผมดำลึกครับ
ปลายอวัยวะเพศก็ดำไหมครับพุ่นน่ะ คอเบิ่งเอาครับนี่ซักบ่พี่น้องนี่คอเบิ่งเอา นี่ครับปลายหำดำ ปลายอวัยวะเพศก็ดำครับนี่ เล็บกับเขาทาหน้าขาดำ เพราะว่าสีจังซี่นี่ หาดนเตยไปด้วยโดยเฉพาะนี่ กลางแดงซ้ำจุ่มกุ่มครับ
ครับ
ท้ายออกดำมุมๆหน้าออกดำมุมๆจักหน่อยโอ้นี่แหละพี่น้องสีพ่อพันธุ์ครับ ขันพ่อจังซี่ครับขึ้นรถหาทับนี่ ผู้สาวห้องใส่เซลๆครับนี่ นี่ครับ มัก เจ้าของงัวมัก <laughs> นี่ครับเนี่ยอยากได้สีมัน เอาพี่น้องครับมื้อนี้เพชรมังกรฟาร์มครับ มาหม่องเดียวได้ทั้งแม่สาว ได้ทั้งแม่ลูก แม่แยกลูกทับไว้ พ่อพันธุ์มีเอ้าพี่น้องบัดนี้สุดท้ายท้ายสุดครับเพชรมังกรฟาร์มครับ ฝากพี่ต่อน้องเฮาอันใดมีแนวเว้ากับเพิ่นบ่พี่น้องเฮาบ่
บ่ท่านได้มีหรอกครับผม
ครับมื้อนี้อาจสิมีเสียงแกมๆในโทรศัพท์เธอครับเด้อเนื่องจากเพิ่น
ครับเพิ่นมีงานบวช
มีงานบวชนะครับเนาะมีงานบวชเป็นงานแห่เดี๋ยวขออภัยนะครับเอา
<laughs>
พบกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปครับผมอนันต์ ออนทัวร์ เพชรมังกรฟาร์มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ